สวัสดีครับผม สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังกันนะครับผมพอดี หลังจากปีใหม่ก็ติด ภารกิจนะครับ เพิ่งมีโอกาสได้มาลง งานสังสรรค์ของครอบครัวในวันปีใหม่นะครับ ปีนี้เราก็จัดกันที่บ้านเลยนะครับ จัดงานเล็กๆภายในครอบครัว กินกันแค่ไม่กี่คนนะครับ มีลำโพงเล็กๆมาเปิดฟังเพลง ยามกลางคืนนะครับ โต๊ะเก้าอี้ก็ขนมาจากบ้าน มาตั้งหน้าบ้านเพื่อที่เตรียมตัว จุดพลุเขาดาวกัน ในวันปีใหม่นะครับ เพิ่งเสร็จภารกิจนะครับก็เลยมาทักทายสวัสดีปีใหม่กัน ก็ขออวยพรให้ทุกท่าน พบแต่ความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงาน สุขภาพแข็งแรงนะครับ ตลอดปีและก็ตลอดไป ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆบรรยากาศครอบครัวนะครับ ในช่วงปีใหม่ ที่นำมาลง ย้อนหลังนะครับ จัดกันที่บ้านมีเพื่อนมี พี่และก็น้องมาไม่กี่คนนะครับเพราะว่า เราจัดกันแบบเรียบง่ายนะครับ สำหรับอาหารการกินก็ เราไม่ได้ มีอาหารมาวางบนโต๊ะเลยนะครับ ทำกันไปกินกันไป หนาวเราก็เตรียมฟืนนะครับเพื่อที่จะมาจุดไฟ ไว้ผิง ช่วงที่อากาศเย็นๆปีใหม่ปีนี้ก็ อากาศเย็นพอสมควรนะครับ ก็มีไฟแสงสี เล็กๆน้อยๆนะครับประดับหน้าบ้าน เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ วันปีใหม่ ทำไปกินไปนะครับ ช่วยกันทำแบ่งกันทำแล้วก็ กินดื่มเล็กๆน้อยๆ เด็กๆชอบนะครับชอบที่สุดก็คือช่วงที่ จุดพลุเข้าดาวนะครับก็นำบรรยากาศ พลุที่ เราได้เตรียมไว้นะครับ มาจุดก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับ เตรียมไว้เยอะพอสมควรนะครับสำหรับพลุ จุดปีใหม่ นี่นะครับสวยงาม เป็นช่วงที่เด็กๆมีความสุขมากที่สุดนะครับคือช่วงที่ จุดพลุนะครับ ก็พาชมบรรยากาศการจุดพลุของพวกเรานะครับ ในค่ำคืน ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ ก็สวยงาม เตรียมไว้เยอะพอสมควรนะครับสำหรับพลุปีใหม่ เตรียมเพื่อเด็กๆโดยเฉพาะนะครับ ปีละครั้ง ครับผมก็นำพาบรรยากาศช่วงปีใหม่มา ให้ชมกันเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากที่ติดตามได้รับชม สวัสดีปีใหม่ครับ